สวัสดีครับ พ้อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ บ่ได้อัปเดตจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ราคาหมูมันบ่ดีนะครับ ช่วงนี้นะครับผม ก็สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ 2 พฤษภาคมนะพี่น้อง 2 พฤษภาเด้ครับ พาพี่น้องมาชมหมูนะครับ ราคาหมูมื้อนี้ครับผม ราคาหน้าฟาร์มครับ เขียงเพิ่นจับครับ ส่วนหลาย 70 กว่าบาทว่าซั่นครับผม 70 กว่าบาทครับ 70 กว่านะครับ เขียงใหญ่เพิ่นจับนะครับผม แต่ได้ยินว่าทางนี้นะครับ ทางผมนี่ครับ 72 ครับผม 72 นะครับ หมูก็ 3 เดือนกว่า 4 เดือนแล้วนะครับผม ก็น่าจะถึงประมาณ 100 กิโลนะครับ อยู่ที่ 72 นะครับผม ผิดหวังหลายครับ จากก่อนช่วงครับ ช่วงปีใหม่นะครับผม อยู่โลละ 100 นะครับ ตอนนี้ก็มา 70 กว่านะครับ สงกรานต์ครับ ช่วงสงกรานต์ 80 ครับผม 80 อยู่ แต่ว่าบ่ฮอดเฮานะครับ หมูเฮาบ่ทันตรง บ่ทันใหญ่นะครับผม ช่วงสงกรานต์นะครับ มื้อนี้ก็ 2 พฤษภานะครับผม หลังสงกรานต์มาบ่โดนนะครับ ราคา 72 บาท หมูหลายครับพี่น้อง ชาวเกษตรกรก็หาแนวเฮ็ดหาแนวเลี้ยงครับ เพื่อว่าสิได้หาเงินใส่กระเป๋า แต่บังเอิญคนก็เลี้ยงหลายครับ หมูขุนครับผม เทิงหมูต่างประเทศ หมูลักลอบก็หลายคือกันครับ ช่วงสงกรานต์ ตามที่ข่าวนะครับ ตามผู้ใดติดตามข่าวก็สิฮู้ดีนะครับผม หมูแปดตัวพี่น้อง พอจับแล้วละ มื้อใดบ่นายฮ้อยสิมาชมมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับผม เกษตรกรครับ อาหารนี่บ่ลงดอก แต่ว่าราคาหมูนี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่ อาหารนี่ไม่มีลงครับ อาหารหมูนะครับ ราคาส่ำใดก็ส่ำนั่นครับผม บ่ลงนำเฮาเลย นั่นแหละครับ ผู้ให้น้ำ ผู้ให้อาหารประจำครับ ประจำฟาร์มครับ คอกนี้แปดตัวครับผม พร้อมแล้วครับ พร้อมจับแล้วนะครับผม ที่นี่กาฬสินธุ์นะครับผม ท่าคันโทนะครับเด้อ อัปเดตด้วยครับพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับเด้อ ผมลูกซายใหญ่ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณผู้ติดตาม ผู้รับชม ผู้รับฟังครับ ผู้ติชมครับ ยินดีน้อมรับเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง รายงานตัวซื่อๆครับ เพราะว่าช่อง YouTube บ่ได้อัปเดตโดนครับผม อัปเดตมาให้พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ห่างหายไปทางใดนะครับ จักสิเฮ็ดคลิปหยังนะครับพี่น้อง ราคามันบ่ดีก็เลยบ่มีกระจิตกระใจปานใดนะครับ ฝากพี่น้องติดตามมันนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ลูกซายใหญ่นะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวไปชมอีกคอกหนึ่งครับ คอกนี้แปดตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมอีกคอกหนึ่งนะครับ คอกนี้เหลือสี่ตัวครับผม สำหรับสาวๆนะครับ คอกนี้เป็นสองสายนะครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์นะครับผม สามแม่นะครับผม แม่ตัวหนึ่งเพิ่นก็มาแบ่งไปแล้วครับ แต่ก่อนกับแปดคือกันครับ คอกนี้เหลืออยู่สี่นะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อ ผมลูกซายใหญ่ก็ขออำลาเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ